เมืองไทยประกันชีวิตอยากเป็น Your Everything คุณชอบแบบไหนให้คุณเลือกได้เลย MTLsmileservice พร้อม take care ดูแลทุกเรื่องกรมธรรม์ด้วยบริการสุดประทับใจแบบไร้รอยต่อ ให้คุณเลือกใช้บริการได้ตามไลฟ์สไตล์ที่ชอบ ทั้งออนไลน์ ออฟไลน์ ทั้งแบบ Human Touch หรือ Self Service เพราะทุกจุดบริการ Touch ถึงกัน ไม่ว่าจะไกลหรือใกล้ ก็อยู่เคียงข้างคุณ เหมือนมีที่ปรึกษาส่วนตัวที่รู้ใจ ชอบคุยแบบ Human Touch มาพบกันแบบสบายๆ เป็นกันเอง ที่ศูนย์บริการลูกค้าเมืองไทยประกันชีวิตทั่วประเทศ ในวันและเวลาทำการ ให้บริการทางด้านกรมธรรม์รวมถึงให้คำแนะนำหรือต้องการปรึกษาเรื่องผลิตภัณฑ์แบบประกันที่คุณสนใจ ก็ปรึกษาได้ฟรี มั่นใจทุกครั้งที่เข้ารับบริการ เพราะเจ้าหน้าที่ทุกคนพร้อม take care คุณ ชอบสนทนาเห็นหน้า เลือกใช้บริการวิดีโอคอลที่โทร หนึ่งเจ็ดหกหก หรือผ่าน เอ็ม ที แอล Click Application วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ชอบแบบโทร โทรเลย หนึ่งเจ็ดหกหก ทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ้าหน้าที่พร้อมให้บริการคลายข้อสงสัยให้คุณคลายกังวล หรือสามารถใช้บริการข้อมูลทางโทรศัพท์อัตโนมัติ ให้คุณทำธุรกรรมด้วยตัวเองได้ง่ายๆ ได้รับคำตอบรวดเร็วและสะดวกยิ่งขึ้น หรือหากคุณเป็นคนชอบคลิกก็ต้องเลือกใช้ MTL Click Application ให้คุณทำธุรกรรมได้ครบทุกเรื่องกรมธรรม์สะดวกครบจบในแอปเดียว หรือถนัดแชทใช้บริการ Live Chat ที่เมืองไทย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือติดต่อผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียของบริษัทที่ Official Account Muang Thai Life ใน ไลน์ Facebook Twitter Instagram TikTok และ YouTube อยากมีคนดูแล take care และเป็นที่ปรึกษาเหมือนคนรู้ใจ เลือกให้เมืองไทยประกันชีวิตเป็น Your Everything ของคุณ สนใจซื้อประกันชีวิตและสุขภาพ หรือปรึกษาเรื่องประกันชีวิตและสุขภาพฟรี ที่โทร หนึ่งเจ็ดหกหก หรือที่ศูนย์บริการลูกค้าทั่วประเทศ หรือติดต่อตัวแทนประกันชีวิตของท่าน เมืองไทยประกันชีวิตให้คุณคุ้มค่ามากกว่าแค่คุ้มครอง เพราะความสุขคือทุกอย่างจากเมืองไทยประกันชีวิต